พี่น้องจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนื้อย่างของหมูย่างของสาวเรือหน่อยจ้ะทุกคนเห็นไหมจ๊ะใส่แว่นตาด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไม่เปลี่ยนกระโปรงมานะจ๊ะให้มันดูงามๆจ้ะใส่กับกางเกงแต่สาวเรือหน่อยบ่ถนัดนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าถอดแว่นตาก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ แซ่บนะจ๊ะเนาะ บ่ได้กินกะแซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้ะสุกแล้วนะจ๊ะเย็นขาจ้วยๆนะจ๊ะนะ <laughs> บ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยมักงามจ้ะพี่น้องจ๋า มักงามจ้ะ คนมักงามมักสวยมักงามนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ขนาดนอนก็ยังอยากจะให้เจ้าของสวยอยู่จ้ะแต่มันเป็นไปบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่เลยจ้ะ ควนนะจ๊ะควนห่วยๆเลยนะจ๊ะหลบไปยังไงก็แลนนำนะจ๊ะควนนี่นะจ๊ะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวสาวเรือหน่อยกัน ที่ไปกินให้เบิ่งอีกเลยจ้ะอยากได้ ออกมาหลายๆคลิปนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นเขามีเวลาว่างจ้ะพี่น้องจ้ะพอมีเวลาว่างปุ๊บสาวเรือน้อยก็อยากทุ่มเทให้ กับ YouTube นะจ๊ะทุกคนจ้ะเห็นหนังหน้าสาวเรือน้อยไหมจ๊ะ ตั้งกล้องดีๆนะจ๊ะเนาะหัวเดี๋ยวหัวขาดจ้ะ เดี๋ยว โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสาวเรือน้อยหมุนกล้องก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่จ้ะเห็นปะจ๊ะ ใส่กระโปรงโต้ลมนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ใส่กระโปรงโต้ลมนะจ๊ะเนาะ อีแม่เอามาทางนี้ ควรจ้ะพี่น้องควร ห่วยๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ หยุด อี เพิ่นนี่ เนื้อจ้ะขั้นตอนต่อไปก็เนื้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพุ่นนะจ๊ะเห็นบ่ เนื้อนะจ๊ะเนาะ สาวเรือน้อยจัดเต็มจ้ะมื้อนี้จัดเต็มเลยนะจ๊ะ จัดเต็มจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์นะจ๊ะเนาะ นี่จ้า ส้ม อยากกินส้มเนื้อเด้ เฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า สาวเหลือน้อยอยากกินส้มเนื้อ อุ๊ย ปลิวว่อนๆ จากกระโปรง สายกระโปรงปลิวว่อนๆ เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่จ้า หมักกระเทียมนะจ๊ะเนาะ อันไฟก็แฮงอยู่จ้ะทุกคนจ๋า แต่หากว่านั่น อันเพิ่นสิเข้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ พอพ้นเข้าหนาวแล้วปุ๊บก็ไฟแฮงปานใดก็อ่อนลงจ้ะ จะสู้ลมหนาวบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นเนื้อแล้วก็หมูย่างของสาวเหลือน้อยบ่จ้ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะ สีสันนะจ๊ะเนาะ บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะจ๊ะเนาะ ใส่มือตั้งจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้นะจ๊ะเนาะ ลมจ้ะ แต่สาวเหลือน้อยก็ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ใส่อันเสื้อผ้าห่อหุ้มเจ้าของมาอย่างดี คือมัมมี่เลยนะจ๊ะตอนนี้ <laughs> เย็นจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้ะ เห็นสภาพสาวเหลือน้อยบ่จ้ะ เย็นจ้ะพี่น้องจ๋า พอลมแฮงๆ แล้วก็ทนความเย็นบ่ไหว อยากงามปานใด เฮาก็ต้องจำเป็นต้องเข้าไปเปลี่ยนนะจ๊ะเนาะ <laughs> คือมัมมี่หรือบ่จ๊ะ <laughs> ไปจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปย่างต่อเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 จ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เหยียบ เหยียบจ้ะ เหยียบ เหยียบ สาวเหลือน้อยเหยียบนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เหลืออีกนานซะเหลือเกิน โอ้ย เหลืออีกนานซะเหลือเกิน ส่วนราตรีนี้ยาวนานนะจ๊ะ กะฝนกะหนามาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า พู้นนะจ๊ะเนาะ ต่อหน้าสาวเหลือน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ดำเฮ็ดคือลือมาเลยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นว่าสิบ่ตกนะจ๊ะเนาะ แต่เบิ่งทรงเพิ่นจะตกแล้วนะจ๊ะ สาวเหลือน้อยก็ต้องรีบแล้วนะจ๊ะ เล่นไม่ได้แล้วจ้ะ กับเนื้อนี่ กับหมูกับย่างนี่นะจ๊ะเนาะ ย่างจ้ะ ฟ้าวย่างนะจ๊ะเนาะพี่น้อง จั่งซั้นนั่นฝนฮำนะจ๊ะเนาะ ย้ายเข้าบ่ได้จ้ะ เพิ่นบ่ให้เข้านะจ๊ะเนาะ เข้าไปย่างบ้านนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอันตรายจ้ะ ย่างได้ก็แค่ย่างข้างนอกนี่จ้ะ เข้าไปย่างข้างในไม่ได้ เพิ่นไม่ให้ย่าง นี่เลยจ้า จัดไปนะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว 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 อุ้ย หมูจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มอาญะเลยเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ นี่เนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ ไก่จ้ะ ขั้นตอนก็มาอุ่นไก่นะจ้ะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยก็เข้าเตาอบแล้วจ้ะ แล้วก็เฮาก็สิมาอุ่นนะจ้ะเนาะ เพราะไก่เพิ่นสุกยากจ้ะทุกคน สุกยากยากจ้ะ สาวเหลือน้อยก็เลยจำเป็นต้องเอาไปอบก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้เคิ่งสุกเคิ่งดิบจ้ะ เอามากินบ่แม่นนะจ๊ะเนาะ <laughs> เคิ่งสุกเคิ่งดิบเอามากินบ่ได้จ้ะ จะเป็นแมวเป่านะจ๊ะเนาะ ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ กินไก่ดิบไม่ได้นะจ๊ะ โอเค โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้า นี่ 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 จ๊ะเอ๋ ขวดเหลืองๆ นี่คืออะไร น้ำสับปะรดจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำสับปะรดนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็มักกินน้ำสับปะรดจ้ะ <laughs> บ่แม่นจ้ะ นี่เลยจ้ะนะ น้ำสับปะรด แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า มาจากประเทศเดนมาร์กนะจ๊ะเนาะ เขย่าขวดก่อนใช้จ้ะ <laughs> ซีมนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยทันได้ซีมจ้ะ ซื้อมาก็ทันได้ซีมนะจ๊ะเนาะ เปิดให้คอนวอยกิน ซีมจ้ะ 15% นะจ๊ะเนาะ บ่แรงนะจ๊ะเนาะ อู้หู นี่จ้ะพี่น้องจ๋า น้ำเขียวๆ เหลืองๆ นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่อันนั้น บ่แม่นน้ำเลือดน้ำหนองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า อย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะเนาะ เป็นน้ำสับปะรดจ้ะ ผสมนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ โบกจ้า คือยาแก้ไอไหมพี่น้อง คือยาแก้ไอจ้ะ ลองผสมน้ำสับปะรดกับวอดก้านะจ๊ะเนาะ ลองผสมกันนะจ๊ะเนาะ เข้ากันนั่นคือแบบ คือที่เข้าจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำสับปะรดแล้วก็วอดก้าผสมเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็น้ำแข็งนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า จังซี่นะจ๊ะ อย่าไปผสมกระทิงแดงนะจ๊ะเนาะ ห้ามผสมกระทิงแดงนะจ๊ะ มันสิคึกจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าผสมกับกระทิงแดงต้องคึกกระลบกระลบแท้แน่นอนนะจ๊ะเนาะ <laughs> ลองนะจ๊ะเนาะ วอดก้ากับน้ำสับปะรดแล้วกัน ถ้าน้ำสับปะรดบ่มีก็ใส่น้ำส้มเอาเนาะจ๊ะเนาะ ผสมน้ำส้มแล้วก็น้ำแข็งนิดหน่อยนะจ๊ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า รับรองว่าแซ่บ เมาหัวตีดินได้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า แซ่บนะจ๊ะเนาะ ยกอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ย่างสุกจ้ะพี่น้อง เพิ่นกินดิบ ไฟตีจี้ตากะสุกแล้วจ้ะ เนื้อนะจ้า <laughs> นี่เลยจ้ะ งามๆ เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ย้อยปกๆ เลยนะจ๊ะ มันจ้ะ พี่น้องจ๋า อยากให้มาได้เห็นตอนนี้นะจ๊ะเนาะ กลิ่นสุดยอดเลยจ้ะ กลิ่นแซ่บจ้ะ กลิ่นหอมจ้ะพี่น้องจ๋า ทั้งไก่ทั้งเนื้อทั้งหมูนะจ๊ะเนาะ ปลาทันได้มาจ้ะ สาวเหลือน้อยจัดเต็มอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะจ๊ะเนาะ
We've got to fight to find a way. Dare to fall.
ใช่ล่ะ คุณ
Say no more hate.
โอ้ย นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า
Just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
มื้ออื่นไปย่างป่านำสาวเหลือน้อยจ้า ทุกคนจ๋า ไปเนาะจ้ะเนาะ
Place. If we can just find a way, then we can live a better day.
นี่เลยจ้า ควันห่วยๆ เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ
Anger from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's
ไก่ทั้งนั้นเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไก่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ สาวเหลือน้อยซื้อมา 4 กิโลจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้ะ ซีมนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยจะซีมหมูนะจ๊ะเนาะ ซีมจ้ะพี่น้องจ๋า ขอซีมนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ แซ่บ เค็มๆ หน่อยๆ จ้ะ ออกแป้งนัวหลายๆ นะจ๊ะเนาะ <laughs> แป้งนัวหลายจ้ะ สาวเหลือน้อยมักแป้งนัวนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีกแล้ว
Fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
ฝนก็สิมาจ้ะพี่น้อง เอายกจ้า เฮาไม่แคร์นะจ๊ะ เฮาอยู่ใต้ฟ้า เฮาบ่กลัวฝนจ้ะ
Then we can live a better day. Then we can live a
15% จ้ะพี่น้องจ้ะ ไก่หมู แล้วก็นี่สามอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า รวมกันเลยนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ <laughs> บักขือเลยนะจ๊ะ <laughs>